สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมก็ จะมา ลองเล่นเกมเนี่ย Slime Isekai Memory นะครับ ก็เป็นเกมที่ออกมาช่วงต้นเดือนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดช่วงต้นเดือนแล้วผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วประมาณ เกือบอาทิตย์ ก็เล่นไปเล่นมา ทุกคนก็พยายามตามดูทุกคนใน ไลฟ์ใน stream ใน YouTube ทั้งหลายนะครับ ว่าเอ๊ะเขาเล่นกันยังไงโอ้โหแต่ไปดูว่า เขาเล่นกันแบบ พยายามที่จะสุ่มหาตัวเริ่มตั้งแต่เริ่มดีๆดีๆดีๆผมก็เลยลองเล่นมาทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย สุ่มเล่นไปเรื่อยเหมือนกันครับสุ่มสุ่มสุ่มหาสุ่มหา ตอนแรกเปิดมาดี พอเข้าไปเปิดในเกมก็ ล้างเชียขาวจั๊วมาเชียครับไม่เคยจะได้ตัวดีๆกับเขาตัว protection ตัวอะไรก็ไม่เคยจะได้กับเขา ก็เลย อาทิตย์ที่ผ่านมาเสียเปล่าไปเลย เหมือนเล่นไปครึ่งๆกลางๆครึ่งๆกลางๆวันนี้ก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ยไหนๆว่าดวงมันจะไม่ดีขนาดนั้นนะลองเล่นแบบ ไม่สนหน้าอินหน้าพรมละ สุ่มได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นเลย สายไหนก็สายนั้นเลยเล่นไปเลยลองดูที่ว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหน แล้วก็มันจะไปสู้กับ หลายๆคนนะครับ ที่พยายามรีหานะครับ รีสุ่มหาตัวที่ ตัวเก่งๆนะหลายๆคนก็ ตอนนี้ก็ตามหาอะไรกันนะครับมิริมลมใช่ไหม หลายคนถ้าไปเล่นสาย ธาตุแสงเนาะธาตุแสงเขาก็ไปหาอะไรราชากาเซล บ้างชูนะแสงบ้าง หลายๆคน หากันวนกันไปวนกันมาวนกันไปวนกันมาก็มีแจกกันอยู่หลายคนเหมือนกัน ช่วงนี้มีกิจกรรม เดียโบกับชูนะมืดเนาะ เอ้ยไม่ใช่ชูนะชิออนมืดอะไรเงี้ยเขาเลยเขาหาสุ่มหาธาตุมืดมาเล่นกันโอ้โห ผมสุ่มหามา 3-4 วัน ไม่เคยได้เลยมีอยู่ ID นึงได้อยู่เหมือนกันครับ ได้เดียโบมา ได้ อีโวด้วยได้เดียโบมา2ตัวพอสุ่มไปสุ่มมาชิออนไม่ออกเลยครับเลยท้อใจไม่เอาเริ่มใหม่สุ่มหาใหม่จะพยายามหา ธาตุมืดมาเล่น ก็ไม่ได้จากนั้นก็ไม่ได้เลยช่วง 2-3 วันหลังมานี่ก็ ไม่ได้เลย ไม่ได้ธาตุมืดสักตัว วันนี้ก็เลยตัดสินใจเลยว่า รีใหม่มันก็เลย แล้วก็เล่นตามมีตามเกิดได้อะไรมาก็เล่นอันนั้นเลยแล้วก็พยายามที่จะ ปั้นตัวสีทองเนาะไม่ต้องไปถึงสีลุ้งอะปั้นตัวสีทองให้มันเป็นตัวแบกแทนสีลุ้งไปเลย ถ้ามัน <laughs> ดวงไม่ดีขนาดนั้นนะ ก็เลยมาเลยเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันตอนแรกก็นี่ก่อนเลย มา delete game data ก่อนเลยครับ ภาษาอังกฤษ เริ่ม แล้วผมก็จะใช้เนี่ยครับตัวนี้ยาวเลย ดูซิว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับจะไปสู้กับ คนดวงดีทั้งหลายได้ไหม แล้วก็จะพยายามที่จะ ค่อยๆปั้นทีละน้อยทีละน้อยเป็นทีม มันจะออกมาในรูปไหนก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่แน่ใจเหมือนกัน มา ตั้งใจจริงจังแล้วเอาก็ใส่ไปเลย ชื่ออะไรเดียชื่อเราเนี่ย ใส่ <coughs> กับการสุ่ม10 ครั้งครั้งแรกนะครับ
告、スカウトが解放されました。強力な仲間の加入が期待されます。
มา ดูซิว่าเขาจะให้อะไรเรามาตั้งต้นนะครับ
通常は魔晶石を消費してスカウトを実行できます。
ตัวอะไรก็ได้ ไม่รู้ละ
初回のみ。
平和だね。
ไป แต่ถ้าได้ถ้าเป็นตอนนี้ครับ
高密度のエネルギーを検出しました。
ตัวที่ดีๆที่ผมอยากได้เข้ามาทีมมืดเนี่ยผมก็อยากได้ เบเลต้า ถ้าได้ก็จะดี ตัวแรกก็มาเป็นเกลก่อนเลย เนี่ยส่วนมากจะขาวล้วนอย่างเงี้ยครับกราม ลิกลูโด เคนยะ ขาวจั๊วเชีย เรียวตะ เอาสีทองมาหนึ่งตัว เป็นฮาคุโร ลิคุลูโด กาบิกิ เกล อ่ะ
今回は何としても活躍し、
โอ้ย
目立たねばなりません。
เป็นชิออนครับชิออนมืด ได้หมดแหละมาเล่นเลย เอาจริงๆถ้าสุ่มแล้วมันไม่ได้สีลุ้งจริงๆนะครับขอสีทองเยอะๆเอามาช่วยหน่อยช่วยปั้นหน่อยนะครับช่วยหน่อย
強力な仲間が加入しました。
เริ่ม
告、新たなクエストが解放されました。
รวดเร็วว่องไวก็ไปเปิด แล้วช่วงนี้ครับผมเริ่มเล่นวันนี้ก็วันที่ 6
告、先ほど出会った仲間を部隊に加えることを確認しました。
พฤศจิกายนนะครับวันที่ 6ก็
さあ。
เมื่อวานมีกิจกรรมไม่ใช่มีของแจกใหม่ผมจะพยายามข้ามอย่างเร็วเลยนะครับ
ここでは感づかれ。
มาเสร็จไปช่วงแรกนะครับแล้วอย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่า
鍛錬でもしに行くか？
ช่วงนี้เขามีแจก นี่นะครับแจก10ตัว นี่อีก5ตัว เดี๋ยวดูรวมๆเลยนี่5ตัวรวมเลยนะครับแจก400แต่อันนี้400ผมไม่แน่ใจว่ารวมกับ ไอ้ ที่เขาในเกมหรือเปล่าก็นี่ครับนะ400บวกกับอีก20ตัว ไปดูกันเลยครับว่า เชิญ กาชาครั้งที่2จะเป็นอะไร นี่ครับผมพยายามจะสุ่มหาเดี๋ยวก็ว่ากัน
あとはお任せ。
誰一人逃がさない。
ฟรีเดย์ เริ่มกันก่อนเลยเอาได้ตัวอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยครับ ไม่สนเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้สติ๊กมากแล้วครับไม่ได้
高密度のエネルギーを検出しました。
แต่ถ้าได้ตัว ลุงมาก็ดี ถือว่าดีมาก
急がないとヤバそうだ。
แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอเป็นสีทองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
このオーラは。
ตัวแรกของเราเป็นชิอขาวเชียจั๊วเชีย ตัวแรกเป็นชิออนมืดนะฮะถ้าเราได้มืดมาคู่อีกตัวหนึ่งมันก็ยัง จะพอเล่นไปทางมืดได้เบื้องต้นช่วงต้นๆได้อีกหน่อย
誰一人。
มี21ใบ เอาใบเดียวไปก่อน
平和だね。
มีลุ้นนิดหน่อย
高密度のエネルギーを検出しました。
เปลี่ยนสีไหม ไม่เปลี่ยน
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
สีทองก็ยังดีครับ มาเอานั่นแหละ
おいおい、これって
โอ้
やばいんじゃないか。
ลัคกี้โชคดีละ
聞こえるか、小さき者よ。
อ้าวได้เวลดอลล่า
返事を教えてやる。本物の竜というものを。
โอ้มาเจ๋งเว้ย
テンペストシャウト。
ได้ protection เป็นเวลดอลล่าลมนะครับอันนี้ แจม แต่ว่าตัวตั้งต้นเป็นตัวมืดนะ <laughs> เอาได้เวลดอลล่าลมก็ยังดีเอา ได้ protection ผมว่าดี อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับต่อไปเป็นการสุ่ม10ครั้ง จากตั๋วนะครับ ถ้าได้มิริมลมอีกที
平和だね。
มา มิริมลมอีกทีเราน่าจะ เอ้ยทีมดีนะเนี่ย
高密度のエネルギーを検出しました。
เปลี่ยนสีเป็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 นสีไม่เปลี่ยน
急がないとヤバそうだ。
ได้มิริมลมก็ จะมีทีมที่ใช้ได้นะเพราะเรามีตัวแจกเป็น
このオーラは。
ชูนะลมอยู่แล้วอีกทีนึงอีกทีอีกทีอีกที
おいおい、これって
โอ้โห ขาวจัว ช่างมัน นี่ก็ขาวเชียว
平和だね。
測定不能のエネルギーを検出しました。
โอเคถือว่า
急がないとヤバそうだ。
ยังลัคกี้อยู่
このオーラは。
เราได้สีลุ้งการันตีแน่นอนนะครับ1ตัว ทีนี้ถ้าโชคดีได้2 ตัวมันก็จะสุดๆไปเลย
おいおい、これってやばいんじゃないか。
แต่เท่าที่ผมเคยเปิดมาผมเพิ่งได้ครั้งเดียวนะครับได้มิลิน2ตัวเลย เป็น protection ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นมิลิน ดิน ตัวหนึ่ง มันก็เมื่อกี้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ โย อะไรเนี่ยจำไม่ได้ ฟิว นี่ก็ใช้ลมได้นะครับ ตอนที่ผมไม่ที่เคยเล่นเก่านี่ ผมไม่มี เวลโดล่าผมก็ใช้ฟิวนี่แหละ ใครเอ่ย
素晴らしいものとは自ら掴み取るものだぞ。塵も残る。
ราชากาเซล โอเคครับเป็นตัวหนึ่งที่สายแสงนะครับ ถือว่าดีนะครับได้ protection 3 ตัว แล้วก็ได้ธาตุแสงมา <laughs> ทีมผม กระจายอีกแล้วครับ อ่ะตัวละคร ที่ได้มาก็จะมี จากการสุ่ม 22 ครั้งนะครับ22 ครั้ง ก็จะได้ตัวลุงเนี่ยได้มาเป็นราชากาเซล
能力を開示します。
แล้วก็ เวลโดล่า protection ที่เป็นลม
能力を開示します。
เพิ่มโจมตีลม 200% เพิ่มโจมตีมืดอีก 100% ก็ถือว่าแจ่มมาก แต่สายผมมันดันเป็น มีได้แสงมาครับถ้าได้เป็นลมหรือเป็นมืดมามันก็จะเข้าทางหน่อย อ่ะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลา เล่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจากนี้ผมก็จะ เก็บเพชรไว้ก่อนสัก ถ้าทำเป็นถ้าทำได้ก็สัก3เปิดแล้วกันเนาะ900เพชรเดี๋ยวจะลองมาเปิดอีกทีดูดิว่า ทีมผม มันจะออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยว จะลองเปิดเดี๋ยวจากเนี้ยเดี๋ยวผมเล่นไปก่อนเดี๋ยวจะตัดมาอีกทีก็มาเปิดเลยสัก3โลโอเค ผ่านไป3ชั่วโมง ได้เพชรมา 1,500 ก็จะเอามาสุ่มตู้มืด ก็ไปดูกันดีกว่าว่า
あとはお任せください。
มันจะช่วยให้ผมไปรอดไม่ใช่มันจะช่วยให้ผม มีทีมที่ดีขึ้นเลยไหมเนี่ย 1,500 เพชรไปเลยรอบแรก
平和だね。
ท้องฟ้าไม่สดใส
高密度のエネルギーを検出しました。
เปลี่ยนสี มาหน่อย ไม่มาเลย
急がないとヤバそうだ。
เป็นไปได้อยากจะได้เดียโบรนะฮะเดียโบรถ้าได้มันก็จะได้เป็นสายมืดเพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้าคู่กับชิออนได้
このオーラはおいおい、これって。
หรือถ้าเป็นแสงเลยก็ ขออนุญาตผ่านนะครับ เอาเลย รวดเร็วว่องไวได้ไทรอา ดูเลยครับรอบหนึ่งได้สีทอง2ตัว ห่วยแตกบรรลมเลยครับ ไปอีกรอบนี้น่าจะได้ละ
平和だね。
ก็ยังเงียบอยู่
高密度のエネルギーを検出しました。
เปลี่ยนหน่อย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  เงียบกริบ
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
เหตุเกิดจากการไม่ยอมรี ID นะครับ แต่ว่าไม่รี ID มันจะไปได้ถึงไหน
おいおい、これって。
จะไปได้โอ้โห จะไปได้ เร็วเท่ากับคนที่พยายามหารี ID ได้ทีมแล้ว ได้ทีมตั้งแต่เริ่ม โหห่วยแตกมาก โอ้ย เกียวมุดอ่ะ ไม่ใช่ดิ เกียวมุดมัน เอาช่างมันเถอะ 30
平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。
นิ่ง ตอนนี้นิ่งครับ เจอไป20โลเป็น
このオーラは。
0ไม่มีสี
おいおい、これって。
ลุ้งเลย รอบนี้ก็ไม่มี โอ้โห โอ้โอ้โห สีทองใบเดียว แล้วไม่ได้ใช้อีก
あとはお任せください。
ถามจริงดิ
誰一人
อะไร
逃がさない。
あとはお任せください。
ห่วยเกินไปแล้ว ถ้ามันไม่ได้ลุ้งมันก็ขอให้มันเป็นสีทองให้ได้เยอะๆหน่อยก็ไม่ได้
平和だね。
測定不能のエネルギーを検出しました。
เอา มาละ ได้แล้วครับ
急がないとヤバそうだ。
1โต๊ะ
このオーラは。
การันตี1ตัวครับ ถ้าเป็นเดียโบรจะดีมาก
おいおい、これって
หรือถ้าเป็นชิออนมืดเหรอ
やばいんじゃないか。
ชิออนเป็น protection ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ แต่ขอให้มันเป็น ตอนนี้ตัวนี้น่าจะเป็นไฟ จิคุรุโด ดอท ก็บิจิ คุโรเบะ อันนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเอามาเป็นหนึ่งในตัวละครด้วยนะครับ คือเอลที่อยู่ใน ผีเสื้อราตรี โรงเขาเรียกอะไรนะผับหรือบาร์ผีเสื้อราตรี
リムル様への忠誠心であれば私も負けませんよ。秘書とはどんな障害も
ได้ชีออนเนี่ย จำไว้หน่อย ได้ไปโปรเทคเป็นชีออน
排除せねばならないのです。パーフェクトビジネス。わかりましたね。
โอเคช่วย ทีมมืดได้เยอะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวมืดผมยังมีตัวเดียวอยู่ เวสตา ถ้ารอบสุดท้ายนี้ได้เดียโบลทีมมืดผมก็จะพอไปวัดไปวาได้นะครับ เอา
遊んでやる
เยี่ยม หนีลุ้นไว้
測定不能のエネルギーを検出しました。
なんだって？
มาเลยเดียโบล มาพร้อมที่ออน
おいおい、これって
ก็ ถือว่า 5โลถ้าได้เดียโบนะ
やばいんじゃないか。
จะหลุดเลทวะเนี่ย
初仕事。完璧にこなして
ได้ครับเดียโบ
お褒めいただかなくては。あとはお任せください。
ถือว่า เปิดไป5โล5รอบ
エンド・オブ・ワン。
ได้มา 2 <sighs> ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จตามที่คาดไว้นิดนึงนะฮะ แต่อยากจะได้มากกว่านี้อีกสักหน่อย เหมือนจะโลภเพิ่มอีกหน่อยนะ แต่ถ้าลองเสี่ยงดูก็ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับก็ได้ละ5โล สีทองเยอะฮะ โอเคครับ ก็ ตอนนี้
あとはお任せください。
วันแรกของผมก็ได้มา เป็น เอาละครับ ตอนนี้ ทีมมืดผมก็เอา น่าจะได้ครบแล้วเนาะ ก็คงต้องใช้ชิออน
能力を開示します。
ชิออนมืด เดียโบรมืด
能力を開示します。
แล้วก็ Protection ก็จะเป็น นี่ ชิออน
能力を開示します。
มืด ทีนี้ทีมมืดผมก็ ครบละ อันนี้
鍛錬でもしに行くか？
เอาละครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วครับกับ วันแรก กับ การ เล่นโดย ไม่สนใจจะ เรียดี ได้อะไรมาก็ใช้อย่างนั้น อ่ะสำหรับวันแรก อาจจะโชคดีหน่อยที่ได้เซต
鍛錬でもしに行くか？
ธาตุมืดมานะครับ ได้ธาตุมืดมาครบเลย ทั้งชิออน เดียโบ แล้วก็ผมก็ได้ชิออนตัวแรกด้วย แล้วก็ ไปดูกันว่า 1 วัน ถ้ามีทีม มันก็ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีทีม
終わったら勝利の宴をやろう。
ผมก็ว่ามันก็มาถึงได้นะครับ ไปดูกันที่ story ผมทำได้ถึง ด่าน 9 ปกติ ด่าน 9 ยังไม่ได้ตีเลย ต่อไป Training Level Up ก็ Normal นะครับ แต่นี่ยังไม่ได้เล่น Go ก็ Normal ไม่ได้ ไม่ไหว 150,000 ไม่ไหว ผลึก Ability ผลึก Up Ability นะครับ ก็จบละ Expert Complete หมด แล้วก็ Event ผมก็ได้มาถึงสุดๆเลย ไม่ไหวแล้วครับ ได้ที่ Normal กับ ด่านเนี้ย 150,000 ไปไม่ไหว ดันไม่ไหวครับ สู้ไม่ไหว ขนาดธาตุมืดนะเนี่ย แล้วก็อะไรต่อ Conquest ไม่ได้ลงเลยอ้อมีลงไปอันหนึ่ง ลงไป ก็ ยังแบกไม่ไหวอยู่เหมือนกัน 130,000 ยังได้แค่สองดาวอยู่ สำหรับ ตัวละครก็ตอนนี้ค่า เขาเรียกค่าอะไรนะ EP เหรออันเนี้ย ผมก็ไปอยู่ EP 1 วันทำได้ขึ้นมาอยู่ที่ 140,000 ก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยอะไรเท่าไหร่นะ ก็ สุดๆละดันไปสุดๆแล้วครับ ได้เท่านี้ 1 วันเต็มๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่2มันจะมีทิศทางไปทางไหนว่าจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น ว่าจะสุ่มได้ตัวเพิ่มหรือเปล่า นะครับ เพราะตอนนี้ เก็บสะสมมาได้อีก 1,100 เพชร 1,171 เดี๋ยวหาอีก 30 เพชร เดี๋ยว คลิปหน้าผมก็จะมาสุ่มก่อนเลยก่อนเริ่ม ว่ามันจะได้ ตัวใหม่ไหมอีก เท่าไหร่อ่ะ 4 รอบเนาะ ว่าจะได้อีกสัก ได้ตัวลุงอีกสักตัว2ตัวไหมอะไรประมาณนั้นเชียว
誰一人逃がさない。
อันนี้อีก2วันอ่ะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเอาละ
狩り焼き貫かれろ。
ถือว่า
メギド
วันแรก
終わったら勝利の宴をやろう。
ประสบความสำเร็จไปด้วยดีเพราะดวงดีได้ จะบอกว่าดวงดีหรือเปล่าก็ ดวงดีก็ไม่พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ สุ่มไป50ครั้ง ได้ตัวมาได้ตัวม่วงได้ตัวลุงมาแค่2ตัวครับ แต่ดันเป็นตัวในเลด ได้ชีออนกับเดียโบมาคนละ ตัว แต่อีก30ครั้งที่เหลือโอ้โห ขาวล้วนเลยไม่ได้ตัวอะไรเลย ก็ เดี๋ยวเอาไว้รอดูนะครับว่า วันที่2จะทำอะไรได้บ้างและจะไปได้ถึงไหนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ตัดจบ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ